Da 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 da. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกน้อยดัมซิ่ง เรียบร้อยเลย <laughs> มานั่งรถกับปุ้ย เอียงแพงแวงอยู่ จะเข้ามาเทดินครับผมแต่ไม่อยู่ดีๆดินมันก็ยุบลง ต่อหน้าต่อตาตัวเองเลย โอ้ไปจังใดเนี่ย เอียงเต็มที่เลยอะ เอียงจนล้อเกือบลอยไหม โอ้ เรียบร้อย
แพงพังเลย
เอาแต่เสาออกมาแล้ว
บ่ได้ฟังเกียมันปีอี
โอ้ขาดทุนแล้วเนาะ
น้อยเดียวนึงนะ
โอ้ มันเขาต้องเข้าหุ้นบ่แม่นเนาะ คนละเส้น
โอ้ยนั่งรถมาดีๆกำลังเข้าไปบึบบึบลงบาดเดียวแล้ว
เราเข้าใจว่าตัว แม่นแล้วตัวก็ต้องเอาหน้าเข้า
แต่ว่าเราไปขับรถเพราะว่าเราเอาหลัง
ไปไหนปะนี่
จ้าได้เลยแบบขี่
คือไปพุทธะ
เราก็ขี่เขาก็ยังงงอยู่
ไปว่าใช่นะ
ไม่ไปเอาแมคโครป่ะ
มันไม่โคตรน้อยอันนั้นบอกอยู่หน้าอีก
เออยานอยู่อย่าไปเอาแมคโครหน่อยอยู่
ว่าเขาเจ้าที่ดินได้ยังไง
อยู่ทางนั้นนะ
อืม
โอ้โลหกโหลพอนะนะ
เออลงหกล้อได้
โลหกโหลอันนั้นเนาะ
หกล้อหนาเงา
ดีไปดันให้เขาเลยนะ
โอ้
ทีละมาซอยสมุนเลยเดี๋ยวนี้มีกันเสยได้เดี๋ยวนี้
เอ้ย
สามลงพุ่นบ่ ที่จริงขาเมื่อแล้วไปลงเนาะ
นั่นแหละ การปกครองเรากับโป๊ะ
เฮ็ดจังไดบัดนี้
โอ้ขาเนี่ยน้ำก็ได้เท่แล้วเนาะ
ที่หูนี่แหละมันที่บ่ได้
หมาหัวไปพุ่น
เออมันก็ได้แล้วมันก็ได้หมาหัวแล้ว
เอาไปเสียโจ๊กมาคุ้นแล้วเสียเรา บางหัวเราให้มันหยับเข้าไปมันก็เท่ได้เลยนะ เท่เลยแล้วจะเป็นแล้ว
ที่แล้วขึ้นบ่ได้ ที่แล้วมันไปบ่ได้
ขึ้นบ่ได้โอ้ขำอยู่นี่วันนี้ไปทำไม
บัดลงก็ลงบึบบึบเดียว
ไม่ได้นอเขาเอาไปลงผลก้อนบ่วะ เอาไปลงผลก้อนมันยังบ่เสียเวลานะ เพลงมานี่ตอนท้ายโจขึ้นท่าแล้วขุดท่าไป เออแมน ก็เลย พอถ้ามันลงบ่ได้ก็ เส้นผ้าพี่แล้ววะ มันเข้าบ่ได้ผมว่า
เรียบร้อยเลยโอ้ย เห็นป่ะ ดินก็ไม่ใช่ดินเบาๆได้ดินเปียกน้ำอีก
เออไปลงหุ่นก่อนมันจอดมือเลย
เออลุงก็ไปลงหันก่อนแหละ
ก็เลยมันยังบ่เสียเวลานะ
ก็มาซอยกันทีหลัง
แล้วยังมาสุดท้ายอย่างตัวนี้
เนื้อหมาหูอ่อนแล้ว
พุทโหท่าไหมท่า ย้ายโหมันยังได้นะ
โอ้อันนี้มันรับหัว
ตามกอเขาน่ะ สมมาเอ้ยแบบนี้ เขาบาบาเรามาบาปกันเราอยู่ตรงนี้ ลงบึ๊บเดียวซื่อๆ
เป็นหยังมาคือเอาลงคาดเทวัน
ก็บ่ฮู้กันเด้เป็นน้ำดินไม่ได้ถามดินพุ่นแหละ
มันลงอย่างนั้น บ่ต้องบ่เป็นตะไคร้แล้วนี่
จะเอาขึ้นยังไงก็ไม่รู้ต้องรอรถมาดันอ่ะ ไม่รู้จะเอารถไถหรือรถแมคโครดี ทางเข้าว่าแคบแคบรถก็เป็นรถช่องยาวด้วย
มันตะไคร้หรือพี่สังนะบ่แม่นนะ
บ่แม่น ก่อหญ้า ลงเต็มที่เลย ชิบหายแล้ว เดี๋ยวรอดูว่าจะได้รถอะไรมาดัน นะครับผม ใช้รถไถในการดัน สองคัน
มันก็จะเจอบัน มันหมุนอยู่
เดี๋ยวไปเบิ่งพันกอตัวถึงที่ยันมันปีนอยู่
นี่ใส่ทางใต้บ่ได้บ่ ก็มองอัน แนบไปลง มันบ่มีอันนั้นมาคัด บ่มีอันนั้นมาสอดคัดใส่ ในตัวหลัง มันต้องหาเล็กมา อันนั้น
เล็กมาหัน
ก็เจอคำนั้นก็พี่ทุกคนเนาะตัวก็เนาะคำนั้นก็อะไรเนาะ
เพราะสมมติมันก็มีความหมายแล้ว
มันมีความหมาย ที่จริงก็สูงของพี่
สูงที่แล้ว
ตัวพี่ ดึงลงจ้องพุ่นยันมาปีนหน่อยเวลายกน้ำเนาะ
นี่เด็กอุ้ย เอามาเกาะนี่
คือ
ขอนมา
มันนั่นรถ
แค่นี้บ่อยู่บ่เบิ่งดู
ได้อยู่มั้ยคันว่ามันบ่ฮักก่อนเลยเด้
อยู่ มันบ่งอเด้
เอามา จ้องไว้ซื่อๆดอกว่า
อะไรมันก็ปีนตื้อตัวเนาะเวลามันยกขึ้นมันก็ปีนหรือว่ามันต้องก่อพื้นพี่ความดิเจ้า ตัวสลิงตรงงอลงเตอร์พี่ความ พี่ งอ ต้องพี่งอเข้าพี่เอาตัวมาก่อนะ
มันก็หันคือเก่าแล้ววะ
ฮะ
อยู่นั่นแหละ
ไปสิลุกได้
มันรุดเด้
หรือว่าอันนั้นบ่
ฮะ
ใส่ตัวนั้นนำเป็นหยัง
เสื้อพี่โรเจอตัวเล็กพี่โรเจอตัวพี่เอาพอ พี่
มันยังสิบ่หลุด
อ๋อ
วางแผน
นี่คือ
ในการทำงาน
คือบ่งอ งอมันแล้วติดกระทะไป
เดี๋ยวเขาก็ปีนเก่งดีกว่าเนาะเอาขึ้นมาจริงดิ
เอากระจับซอยเลยบัด
มาพี่ขอของเอาเงินพี่ พี่
ใช้ดีมือเด้อ
จะขึ้นบ่น้อนี่
เบิ่งสลิงซอยเด้อยายมันหลุด
โอ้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 
มา ลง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 เอาลงเอารถลงเอารถลง รถติด เรียกเขาบอกว่า
โอ้ฝาท้ายเกือบรถคว่ำไหม
เอาลงก็
แม่งเอ้ย
รถจมรถจมรถจมรถสุพรรณดี ยังกำลังขึ้นอยู่ ตัวหน้ารีสอร์ทนั่นตัว ตัวนี้
จะใช้วิธีการดีดฝาท้ายดู
บ่เบิ่งล้อมันเงินว่าล้อขึ้นว่าบ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่
บ่
บ่ขึ้น
คือบ่ขึ้น
ลง
เอาลงลง มันเปื่อย
ไม่
มันคากิ้งก้อนน่ะมันทักกิ้งก้อนน่ะ เอาเสื้อกิ้งก้อนทันไหม เป๊ะบัดนี้ ทำกิ้งก้อน ยอมเมื่อมันก็ไปเสียนี่ โอ้ย อ๋ออีดีบ่เนาะ
มันยิงเกี่ยว ปลาหันแล้วตอนนั้น
ยกตัวสูงแล้วก็เปิ้นกิ้งก้อนนี้ก็มาอีกคือเก่าเฮ้ย
ลำบากเลยเออ ลำบากเลย
ลงอีกก็ได้ดู
เนี่ย
ให้มันยิกลง
คากิ้งก้อนนี้ เนี่ยอัดเข้าหินเข้ามา แล้วบอกเปิ้นเลยหินก้อนนี้อัดเข้า ตัวนี้ไปซอกเขาอีกไหมเอาหินห้องเลย
บ่ลง
เอาลงมานี่กันเอาหินตัวนี้ขึ้นเรื่อยๆกัน มาใครเอารถไถอัดเขาเนี่ย เอาส่วนหินเขาเนี่ย บอกแกได้บอกแก มาพุทธมา
ยกขึ้น
โอเคใช่ไหม ขาตัวไหน เอาขานี่แหละ
เออ
โอ้ พุทธตัวนั้นเรียกเขาใส่เนี่ย
เอาค่อยๆ
เขาเราดิ
อ๋อ
นั่นน่ะเอาหินเข้านี่เข้าก้อนหินตัวนี้มาอัดตัวนี้ก็ซ่าอะไรอย่างนี้ เอาไเอารถไฟมาอัดเขาเนี่ย
แน่น
ไอ้
ลงครึ่งล้อมันเออเป็น ปุ้ยปุ้ยปุ้ยอยู่ถึงรถละเข้านั่นละเข้าเจ้านั่นละเนาะ
เนี่ยมีเสาไม้อยู่ไหนเสา เอาเรื่องนี้ก่อน
เปิดดินก่อนวะ แล้วไปเจอบ้านนี่ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากผม ก็จะเอารถขึ้นช่วยทีมงาน คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ